มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่
โรงเรียนชุมชนบ้านอุ่มเม่าสิงห์ไคร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการด้วยความยินดียิ่ง พลิกระบบการศึกษา แก้ปัญหาความยากจน สร้างโอกาสให้เด็กไทย โรงเรียนชุมชนบ้านอุ่มเม่าสิงห์ไคร ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน เขตบริการของโรงเรียนทั้งหมด หก หมู่บ้าน มีหมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสี่ และ สิบห้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ ข้าราชการครู ยี่สิบเอ็ด คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม หนึ่ง คน ครูวิกฤต หนึ่ง คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ครูฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หนึ่ง คน รวม ยี่สิบหก คน คำขวัญของโรงเรียน นำวิชา พาสู่ความสุข สนุกกับการเรียนรู้ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านอุเมาสิงไคร มุ่งให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามมาตรฐานสากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย
ที่เคยคิด
เอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ โรงเรียนวิถีพุทธ หมายถึง โรงเรียนระบบปกติทั่วไปที่นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาใช้ หรือมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ และพัฒนาผู้เรียนโดยรวมของสถานศึกษา
ศึกษา
พันธกิจ จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในเขตบริการของโรงเรียนทุกคน พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตร ให้เป็นไปตามนโยบายของโรงเรียน
รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย ร่วมกำลังประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา
โรงเรียนได้ส่งเสริมสุขภาพ โดยการประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทานทุกคน จัดกิจกรรมออกกำลังกายและแข่งขันกีฬา ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพอยู่ในระดับดีมาก
เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส
ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและแสดงออกในด้านศิลปะ ดนตรี ทำให้เด็กมีความสุขในการทำกิจกรรมและมีผลงานที่ชัดเจน โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ในหลายรูปแบบ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ทุกตัวบ่งชี้อยู่ในระดับดีมาก
มีบ้างไหม
จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจ ใฝ่รู้ รักการอ่าน อยู่ในระดับดีมาก
จะอยากดี มีหรือจน
โรงเรียนได้ปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องอยู่ในระดับดีมาก
ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา
ผู้บริหารดำรงอยู่ในกรอบของคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวิสัยทัศน์ สามารถบริหารการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอยู่ในระดับดีมาก
ชุมชนไทย รวมกำลัง
โรงเรียนมีหลักสูตรที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการควบคุม กำกับ ติดตาม นิเทศ และปรับปรุงงานอยู่อย่างสม่ำเสมอ อยู่ในระดับดีมาก
เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส
โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการจัดการศึกษาอย่างชัดเจน มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินคุณภาพภายในภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการสนับสนุนและใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรอยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น ผู้ปกครอง ชุมชน ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการต่างๆ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานอื่นๆ
ฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆภายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมอย.น้อย กิจกรรมอาหารกลางวัน นม วงดนตรีพื้นบ้าน ทำให้นักเรียนในโรงเรียนมีสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม
ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุตัวบ่งชี้ของมาตรฐานที่สอง เช่น กิจกรรมทำความสะอาดห้อง กิจกรรมบันทึกความดี กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมอบรมพุทธบุตร ทำให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ อยู่ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนจัดกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เรียนบรรลุตามตัวบ่งชี้ของมาตรฐานที่สาม เช่น กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน กิจกรรมทัศนศึกษา ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีนิสัยรักการอ่าน แสวงหาความรู้อยู่ในระดับดีเยี่ยม
ไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา
โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนบรรลุตามตัวบ่งชี้ของมาตรฐานที่สี่ เช่นกิจกรรม ฟังพูดอ่านเขียน กิจกรรมยอดนักพูด ยอดนักคิด กิจกรรมแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ ทำให้นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รู้จักแก้ปัญหาอยู่ในระดับดีเยี่ยม
คุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย
โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนบรรลุตามตัวบ่งชี้ของมาตรฐานที่ห้า เช่น กิจกรรมซ่องเสริม กิจกรรมค่ายวิชาการ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระเป็นไปตามเกณฑ์อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการทดสอบระดับชาติอยู่ในระดับพอใช้
รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนตามตัวบ่งชี้ของมาตรฐานที่ หก เช่น กิจกรรมโครงงานอาชีพ ร้านค้าสหกรณ์ การแข่งขันทักษะสิ่งประดิษฐ์ ส่งผลให้นักเรียนสามารถทำงานสำเร็จ และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจอยู่ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาอยู่ตลอดเวลา เช่น กิจกรรมอบรมครู กิจกรรมนิเทศภายใน กิจกรรมศึกษาดูงาน กิจกรรมพัฒนาสื่อสารการเรียนการสอน ทำให้ครูได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น
จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้บริหารดังนี้ กิจกรรมผู้บริหารเข้าอบรมศึกษาดูงาน กิจกรรมประชุมครูผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนางานทั้งสี่ฝ่าย ทำให้ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ ความคิดริเริ่ม เน้นการพัฒนาผู้เรียน โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม
เรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุม
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อบรรลุตามตัวบ่งชี้ของมาตรฐานที่ เก้า เช่น ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมผ้าป่าเพื่อการศึกษา ทำให้ผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา อยู่ในระดับดีเยี่ยม
ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง ประชา
โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตอบสนองความต้องการ ความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน อยู่ในระดับดีมาก
ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา
โรงเรียนได้จัดภูมิทัศน์ ห้องเรียนที่เพียงพอ อาคารเรียนมีความมั่นคง สะอาด ปลอดภัย สภาพแวดล้อมร่มรื่น และมีสิ่งอำนวยความสะดวก พอเพียง
มี บ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน
โรงเรียนได้มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงอยู่ในระดับดีมาก
ชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหา
โรงเรียนได้มีการสร้างส่งเสริม สนับสนุน ให้โรงเรียนเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา
โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทยโรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริม ยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น อยู่ในระดับดีเยี่ยม
รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้
โรงเรียนได้มีการพัฒนาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ปรัชญาและจุดเน้น ได้มีการจัดทำโครงการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน บรรลุเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา จุดเน้น อยู่ในระดับดีเยี่ยม คณะครูและบุคลากร โรงเรียนชุมชนบ้านอุ่มเม่าสิงห์ไคร ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสามทุกท่าน
ไกลกว่าคืนวัน